ที่ในคลิปวิดีโอน่ะ
โอ้ยนั่นวิ่งสุดเลย
ดูคันนี้แบบล่มนี้ลงลงล่มนี่
นะไปได้ไปได้ไปได้
ยับ
กินหยัง จับเปียก
ขอบใจพนะลูกนกขอบใจเด้อ
ขอบใจว่าสินบขอบใจเด้อ
เอาเข้ามาไว้
เอาความมาก่อนไหม
นี่ผู้สาวเว้ยมีแต่ผู้งามๆเว้ยยิ้มงาม กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องมื้อนี้แม่นเฮาก็ได้มีกิจกรรมเนาะพี่น้องเพราะว่ามี เอฟ ซี ฝั่งไทยแบบว่ามาเฮ็ดกิจกรรมอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมนำกันว่ามื้อนี้แม่นเฮาสิไปบ้านใดเนาะและอีก สำคัญเรื่องหนึงก็คือเนาะน้องดีสิควง คู่แฝดเนาะมาถ่ายคลิปนำกันเนาะมาเฮ็ดกิจกรรมนำกันมาเบิ่งว่าคู่แฝดของน้องดีแม่นไผแม่นตอนนี้แม่นกระทาเพิ่นเข้าห้องน้ำก่อนหลังจากตอนนี้แม่นเขาเจ้าก็ได้อ่าซื้อน้ำซื้อในแม่น จากนั้นแม่นเราก็สิได้เดินทางเนาะเฮ็ดกิจกรรมเด็กน้อยเนาะมาแจกอ่าขนมขนมแล้วก็เครื่องนุ่งให้เด็กน้อยเนาะนำทางเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่จ๊ะเอ๋ ไอ้นี่คู่แฝดน้องดีนะคะคือน้องดา <laughs> มาหลายๆคนเนาะเรียกฮ้องให้เฮาสองคนได้ถ่ายคลิปนำกัน ตอนนี้แม่นเฮาก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนำกันแล้ววันนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า <laughs> เฮาสองคนสิไปเฮ็ดหยังนำเขาเจ้าเนาะ
สุดท้ายเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เนาะโอเค
แจกขนมเนาะ
เด็กขนม
บ่แม่นเฮ็ดอย่างอื่น
มื้อนี้เฮาก็สิได้ไปบ้านน้องดาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้ฮอดบ้านน้องดาบ่
คันบ่ฮอดก็ฮอดแต่ว่ายังอีกทางก็ยังยากแน่
เนาะโอเค อ่าชิวๆบ่ยากดอกส่ำนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็สิไปเจออยู่พุ่นเลยเนาะ
คนละอันคนละหนึ่งอัน อ่า ไหนใครยังไม่ได้
นั่น
<laughs> วิ่งเข้ามา
อืม เอาให้น้องผู้น้อยๆแน่
ตัวน้อยนู่นนู่นให้น้องตัวเล็กนู่นด้วย เอาให้น้องตัวเล็กไหนคนนี้ได้ยัง
ไม่ได้ยักคนเลยคน
คนไหนยังไม่ได้
ใส่กระเป๋าแล้ว
ได้ยังคนหนึ่งเออ
คนไหนได้
ไม่พูดชัดแต่ว่าภาษาไทย
อ้าว ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
ไป
ครบเลย
เอาเข้ามาไว้
เอาความมาก่อนไหม
นี่ผู้สาวเว้ยมีแต่ผู้งามๆเว้ยยิ้มงามเลยผู้นี้นะ
ผู้สาวงาม
เดี๋ยวขนมด้วยลูกขนมขนม
แก้ว
ขนมเขาเรียกว่าอะไร
แก้ว
จัดแก้ว
จ้าแก้วจ้าแก้ว
นี่นะพวกไอ้รอข้างหลัง
คนใส่แม่นะ
ใช่
นี่กูเบาข้างหลังนี่กูเบานี่รถรถตัวนี้กูเบาใช่
ไปไหนมาไปไหนมา
ไว้นี่ได้ไหม
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
เลี้ยง
มันยังในกระเป๋านะ
ทำไม
หน่อไม้
แลกขนมบ่หลัง
แลกขนม
แลกบ่แลกบ่ ฮะ
ขนมเอาหน่อไม้มาแลกขนมบ่
เอาขนม
เอาบ่
ขนม ขนม
มาเอานะแม่ขนมนะเพิ่นให้ละบ่ได้แลกดอก
รอยกซื่อๆโอ้ยอันนั้นปิดหน้าอะไรคนนั้นนะ
คนนี้ คนนี้อายอะไรนี่
อาย
อันนี้ข้างหลังนะผู้บ่าวข้างหลังนะผู้บ่าวน่ะ
อายวะ
ผู้บ่าวขนมเยอะแยะเลยเนี่ย
เอ๊ะ
นะ
อาบน้ำอยู่ไหม
เนี่ยวันนี้
เออก็ไปอาบน้ำ
นี่เห็นขนมเลยโบกมา
บอกเลย ฮะ แกมานี่
ฮะ
ไปโฮมไปโฮมนามึง
เอาแก้วบ่
ไปโฮมนาโฮมนา
ไปไปห้อมนาห้อมนาไปห้อมนาเร็ว
เบิ่งรถได้
อืม
มา
ผมนาจะโมโห
เออดูนี่ที่ว่ามึงก่อยทงว่า แกล้งน้องทำไมนั่นน่ะ
เออ
ที่ว่าในคลิปวิดีโอน่ะ
โอ้ยนั่นวิ่งสุดเลย
ดูคนนี้จื้อได้อยู่อ่ะ ลมไม่นี่ได้ที
อืม เอามาสักห้าพันอัน
มันลุกผมเลย
แจกเอาขนมอมมาซะ
เออ
นี่จะว่าจะพออิ่ม
จะเหยียบลูกเขาเนี่ยกูจะเหยียบลมนี้ลงยงลมนี่
นะไปได้ไปได้ไปได้
ยับออกก่อนยับออกก่อนเบิ่งรถเพิ่นเด้อ
เอ็งไม่ต้องลงแล้วเนาะ
แม่
ลงไปเถอะไม่ลงเนี่ยเขาก็ถ่ายรูป
ลงไหม
ยืนเลย
ลงไปแล้ว
เดี๋ยวลอยชงก่อน
เดี๋ยวลงมาก่อน
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวเด้อ ใครบ่ตอบบ่ได้กินเด้อ บ้านแกซอนนี่แหละ
บ้านตังอะ
ฮะ
บ้านตังอะ
บ้านตังอะอ่า บ้านตังอะ เอาขนมอยู่ใส่ปลาอยู่ทันบ่ หรือว่าเอาขนมอม ไปเยี่ยม แถวยังเป็นระเบียบ หูจักไว้เดิน กินยังน่ะ ฮะกินยัง จะเปียก <laughs> เอาเก่งเลย
เดี๋ยวเอาลูกอมก่อน
อันนี้ซ้อนซ้อนเพื่อนนี่ กินยังนี่
ขอบใจเพิ่นเด้อ
ฮะ กินยัง กินเปียดจะเปียด นี่
กล้วย
<laughs> ยิ้มหวานด้วย จ้าแก้ววะ จ้าวะ จ้าแก้ว ชีลำไหมจ้า บ้านลำโอเค ปกติเขาต้องอยู่ฝั่งนู้น นี่ตอนนี้แมนเพิ่นก็กำลังแจกขนมเนาะ ขนมอม นี่หน้าตาดีเลยคุณ <laughs> คนน้อย
มาแต่โรงเรียนแหละได้กินขนมอีก
ๆอืม
ยกอมยกอมด้วย
ขอบใจเด้อ นบเน้อนบเน้อจะบืนเน้อ เออขอบใจ เออนบเด้อใครบ่นบเลยบ่ให้เด้อ เออ
นบด้วยนบด้วยนบด้วย
เออ
คนนี้เดี๋ยวเราเอาชุดด้วยนะเดี๋ยวคนนี้ได้ชุด โอ้นกด้วยนกด้วย
ตาเพลง เอ๊ะ เคยกินปะ เคยกินปะเคยจากอะเคยจากแก้ว เคย โอเค เอ้ยอยู่จานเนอะถ่ายรูปไปเนอะโอเค บ่ถ่ายรูปก่อนบ่
เออ
ขอบใจมันนะลูกนกขอบใจด้วย
ขอบใจว่าสินบขอบใจเด้อ
ขอบใจ แกะอันนี้ให้ก่อน อันนี้แกะกระดาษออกด้วยนะ
นี่ได้แล้วคนนี้ อันนี้เนี่ยยังบ่ได้บ่นี่
ไป
แกะเป็นอยู่บ่เลย
ไป
บ๊ายบาย
ถ่ายให้เรื่องรูปเนี่ยถ่าย
เป็ดแก้วบ่ได้ มาเอาขนม
มาบอก
มาสามคน พ่อแม่ออกไห้ออกสวนลูกๆอยู่เฮือน โอ้ยผู้บ่าวน้อย
ให้ผู้เบาลูก
ให้ผู้บ่าวน้อย
มันไม่เท่ามาแล้วนมมันพวงใช่ไหม
อยู่ไสว้าย
เอาเอาให้เอามาแบ่งกันเอามาเอาเอา
มาเอา
มันถ่ายบ่ได้
เอาไปเนี้ยถ่ายเป็นของเองเนี่ยถ่ายให้เองถ่าย
สบายดี บ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้
เออ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
พักผ่อนเลยเนาะ
เออ
ฮ้อนๆนี่
อยู่เฮือนตลอดเจ็บตีน
อ๋อ เจ็บตีนอืม เออทากินขนมเด้อพ่อน้องดาบ่
เออ
อ๋อ นี่ตอนนี้แมนฮอตให้น้องดาแล้วนี่น้องดาเนาะเราก็ได้ เห็นน้องตอนไปใส่บาตรกันเลย มาบ้านน้องเลยเฮือนน้องเลยเนาะเพื่อมาแจกขนมให้น้องๆได้กิน อี
ใช่จะมาสมัยนี้กัน
ไอเฮียง ไอเฮียง คือบ่ให้เขาเจ้าจัดแถวในในโฮมนี่เอา มันแดดเด้อยู่หั่นนะ
เพราะว่าเอาก็แพ้
เด้ มันจะแถวอยู่ในเอามันจังบ่ฮ้อน ต่อแถวต่อแถว
ให้เอางี้ดีกว่าให้เขายืนต่อแถว
ออกกระแถวออกแถว
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อได้ทุกคน
ນົບນົບຄິມສະບາຍດີ
ให้ตัวนั้นน่ะเด้อนั่งรออยู่ไหนก็พื้น
ใต้ต้นหมาใต้ต้นมันเลยอาหารบนชื่อมาอันจะเบิ่งในการนี่นี่อันกาก็อาหารนี่เออเบียร์มอนันบนชื่ออันยอเจอนี่นี่กะก่อนเอามาแต่นี่นี่นี่มึงตัวทำไมยันนี่ตัวทำไมยันนี่นี่เลยกะลุลมายันนี่
ต่อชอบแพ้มัน
อ่ะชาวโยโอ้ไอ้อันนี้ไม่ชาวโยนี่
เอ้ยเป็นอะไรเยี่ยมคอน
เดี๋ยวเอาเป็นชุดให้หน่อย
นี่เลยนี่จะเบิ้ลเล็กว่าในชนะนี่ตัวทำไมนี่เออเล็กว่าเลย
เดี๋ยวป้าซื้อให้ทุกคนเลยรอบหน้ามา
เอาเรื่องเยอะง่ายกันง่ายทำไป
ป้าจะซื้อให้เยอะๆเลย
อ้าวใส่ผิดข้าง
เขาบอกเลยซื้อให้ทุกคนถ่ายวิดีโอ เอาเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามาได้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาได้ทุกคน อันนี้ให้น้องก่อนน้องน้องไม่มีเสื้อ
ยังไม่รู้ว่า
นี่นี่ไอ้เหี้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี น้องดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะมื้อนี้แม่น้องดีก็ได้มาเฮือนไอ้เฮียงจังได๋ฮู้บ่ว่าน้องสิมา
บ่บ่ได้จักเลยมีแต่น้องดาว
เซอร์ไพรส์
แม่นน้องดาวมาบอกแล้วก็เห็นมาเลยอะนะแบบเห็นยังบ่ทันเลย
อ๋อ ว่าบ่ฮู้ว่าเออสิไปไสแล้วก็เห็นน้องน้องไปใส่บาตรเด้ก็เลย
แม่น
ก็เลยว่า เออสิไปหาแบบฟังนี่หันยังบ่เคยไปจักเทื่อนะก็เลยพาเพิ่นไป
แม่นมีแต่เห็นน้องดีมาตัวนี้ก็ตอนมันมาครั้งแรกก็คือมันมาตั้งช่อง YouTube นี่แหละ
แม่นะไอ้เฮียงเป็นคนตั้งให้เนาะ
แม่น
ตอนนี้แม่กันสิคอนำไอ้เฮียงเลยให้มาโปรโมทให้น้องอีกวันนี้
ได้ได้ได้เต็มที่เต็มที่ก็ช่วยๆกันนั่นแหละเพราะเฮาก็บ่เป็นคนดังนะแต่ว่าเฮาก็แบบอยากให้ทุกคนนั่นมีรายได้ถึงจะมีน้อยๆแต่ว่าเฮาก็มีความความแบบภาคภูมิใจในสิ่งที่ว่าเฮาสามารถเฮ็ดได้นะ
แม่นเดี๋ยวมื้อหน้าน้องสิไปเข้าป่านำให้ไปบ่
ได้โอ้ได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 ้ตอนนี้อ้ายกำลังต้องต้องการนางเอกอยู่
ต้องการนางเอกอยู่
แม่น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 
จะนการผู้สาวสินีเวิร์ดว่าต้องการนางเอกเวิร์ด
ได้ได้ได้ต้องการนางเอกบ่แม่นบ่แม่นนางนางเอก เอ็ม วี นางเอกเลาะป่าเลาะดงแบบนี้นะ
มื้อหน้าก่อน
มีแม่ครัวเขาเรียกว่าแม่ครัวเพอมีคนแบบว่าเฮ็ดอยู่ครัวกินให้
มื้อหน้าก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะเฮาก็สิได้
ได้
ร่วมงานกันเนาะ
ทางนี้ว่างเสมอ
แม่
ได้ได้
โอเค ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจคือกัน
นี่ทุกคนตอนนี้แม่นเฮาก็แจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจังนั้นแม่นเฮาก็สิได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าจุดหมายปลายทางของเฮาแม่นสิไปฮอดไสเนาะนี่มีทีมงานของเฮา นี่ตอนนี้แม่นจะมีปึ้มเนาะ ให้ น้องๆนี่ไอ้เฮียงเพิ่นก็สิแจกว่าอ่าเราสิให้ไผนี่เนาะเพิ่นสิให้ไผนี่
อันเนี้ยจะมาไม่ตะก็ได้
นี่พี่น้องตอนนี้แม่นเราก็ได้เดินทางเนาะฮอดแก้งลีนตอนนี้แม่นเรากำลังจะสิเฮ็ดกิจกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิมาหาแบบว่าหาอยู่หากินนี่เบิ่งเด็กน้อยพี่น้อง เขาเจ้าก็จะหาสอนปูสอนปลาเนาะ โอ้เขาเจ้าเล่นน้ำม่วน อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเนาะใครที่มาเมืองนอกแม่นจะต้องได้มา จุดนี้เนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวในจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าอันดับนิยมนี่เมนูของเรามื้อนี้หน่อไม้เนาะลืมเอามักหุ่งเนาะเฮ็ดส้มตำให้เบิ่งทางพุ่นแม่นเขาเจ้าก็ได้นอนมีปูบ่อนนอนแล้วก็นอนนี่เบิ่ง อันนี้แม่น เจ้เพิ่นก็สิแจกเสื้อ แล้วก็ขนมเนาะน้องๆก็คือได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิติดไฟแล้วก็ปิ้งลูกซอกลูกชิ้น เมนูของเราแซ่บบ่
แก้วเอ็ดบ้อง จ้าบ้อง สองสี่